สวัสดีครับน้องสวัสดีครับทุกคนเอาละขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับ Tonkra ch เช่นเคย วันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Roblox Map พัดลมนั่นเองเอ้า นะ ทุกคนรู้ไหมนะฮะว่าถ้าผมกดปุ่มสีแดงพัดลมตัวนี้มันจะตกลงมานั่นเอง สามสองหนึ่ง เอ้า เฮ้ย กดแต่อุ๊ย เอ๊ะเอ๊ะนั่นนั่นมันมัน สามพัดลมตัวนี้ก็บรึน มันมีกำแพงล่องหนอยู่ ถามจริงมันมีกำแพงล่องหนปะนี่ กดตรงนี้แล้วกัน เหยียบทิ้งมันเลยเหยียบทิ้งเหยียบทิ้ง ผลักพัดลมมันออกไปผลักพัดลมออกไป ยี่ยี่ พัดลมกำลังจะจูบกันในสามสอง หนึ่ง ยี่ ยี่ พอตกใส่ปุ๊บ ดับทันที ฮีฮี จุงกัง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  จุงกังจุงกัง พัดลมจูบกันแล้ว อืมผลักมันออกไป กดแล้วกัน อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย จุ ทุกคนมันไปอยู่อะไรบนนั้นน่ะนะ มันไปอยู่อะไรบนนั้นน่ะนะ นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย